สำหรับนักเตะที่มีอายุเกิน สามสิบ ปี มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ร่างกายของพวกเขาจะถดถอยไปตามกาลเวลา จนไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้เหมือนอย่างเคย แต่เรื่องที่แปลกนั้นมีอยู่จริง หากจะมีนักเตะสักคนที่อายุ สามสิบหก ปี แต่ยังสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้โหดในทุกนัดที่ลงเล่น นี่ต่างหากแหละคือความประหลาดที่แท้จริง ลีโอเนล เมสซี่ ยังคงพิสูจน์ข้อนี้ได้เป็นอย่างดี เขาทำให้แฟนบอลทั่วโลกมองเห็นถึงความมหัศจรรย์อยู่เสมอมา หลังจากที่เจ้าตัวนั้นคว้าแชมป์บอลโลกให้อาร์เจนติน่ามาครองได้สำเร็จ ซึ่งการที่เขายังสามารถรักษาฟอร์มเอาไว้แบบนี้ได้ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆ แต่อะไรกันคือความลับในการรักษาความโหดของเมสซี่ วันนี้ Top Score ได้หาคำตอบมาให้คุณแล้ว ความลับแรกครับ การรักษาสภาพร่างกาย หนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับนักเตะที่อายุเข้าเลขสาม คือการรักษาสภาพร่างกายให้มีความพร้อมอยู่เสมอ เพราะความจริงที่มนุษย์ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ คือสภาพร่างกายของคนเราเริ่มถดถอยลงจากเดิม เนื่องจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นตามวัย ดังนั้นนักเตะที่อายุมากขึ้น พวกเขาจำเป็นต้องพยายามอย่างหนักในการซ้อม เพื่อรักษาสมรรถภาพร่างกายให้พร้อมในการลงเล่นตลอดเวลา เมสซี่ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น ไม่ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่มีเทคนิคยอดเยี่ยม หรือทักษะเหนือชั้นมากแค่ไหนก็ตาม ความผิดพลาดในการเตรียมสภาพร่างกายเพียงเล็กน้อย จะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของยอดนักเตะรายนี้ทันที สังเกตได้จากตอนที่เขาย้ายไป เป เอส เจ ในช่วงแรกๆครับ ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวนั้น drop ไปอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากไม่สามารถปรับตัวให้ทันเวลา แต่เมื่อตัดภาพมาอีกครั้ง เขาก็สามารถกลับมาโชว์ฟอร์มที่โดดเด่น จนกลายเป็นคนสำคัญของ เป เอส เจ ในเวลาต่อมา แถมยังแสดงความมหัศจรรย์เมื่อสมัยที่เขาสวมเสื้อบาร์ซ่าไม่มีผิดเพี้ยน แสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่าการรักษาสภาพร่างกายให้มีความพร้อมนั้นสำคัญมากแค่ไหนสำหรับนักเตะวัยนี้ ซึ่ง The Ghost ของเราก็รู้ในข้อนี้ดี ความลับที่สอง การเดินอย่างฉลาด โลกฟุตบอลในยุคนี้มักจะมีคำถามครับ ว่าไอ้นี่เนี่ยวิ่งน้อยเดินทั้งเกมเลยแม่งโคตรขี้เกียจชิบเป๋ง กับเอ้ยไอ้นี่วิ่งทั้งเกมเลยแม่งโคตรอึดเก่งสุดๆ และถามว่าความเก่งนั้นมันวัดกันที่การวิ่งน้อยวิ่งเยอะจริงไหม คำถามเหล่านี้จะใช้ไม่ได้กับเมสซี่ครับ เพราะเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการเดินนั้นคือเคล็ดลับสำคัญในการพาทีมคว้าชัยชนะของเขา เมื่อมองไปทั้งผลงานของเมสซี่และเลวานดอฟสกี้ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากองหน้าทั้งสองรายนี้มีบางอย่างที่คล้ายคลึงกันมากๆ พวกเขาเลือกจะเก็บแรงไว้ใช้ในจังหวะสำคัญ เช่นการเลี้ยงหลบผู้เล่น หรือพลิกบอลเพื่อหาจังหวะในการทำประตู นั่นก็หมายความว่าการวิ่งไล่บอลตลอดเวลา ไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะกองหน้าที่ดี พวกเขาควรเก็บแรงเอาไว้ในช่วงเวลาสำคัญมากกว่า ซึ่งนั่นก็คือการยิงประตูนั่นเอง และเมสซี่ก็ได้แสดงในนัดบอลโลกที่ผ่านมาในช่วงท้ายเกมครับ ขณะที่นักเตะคนอื่นเริ่มหมดแรง เมสซี่ยังคงมีเรี่ยวแรงมากพอสำหรับการสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นอยู่เสมอครับ และเพียงประตูเดียวจากฝีเท้าของยอดนักเตะรายนี้ ก็พิสูจน์ต่อสายตาของคนทั้งโลก ว่าการเป็นสุดยอดนักเตะนั้นไม่จำเป็นต้องวิ่งตลอดเวลา แต่ควรเก็บแรงเพื่อทำประตูที่สำคัญต่างหาก ความลับที่สาม ความอัจฉริยะ สนามฟุตบอลคือพื้นที่ที่เมสซี่ใช้สร้างสรรค์ผลงานของเขา หลายจังหวะมากๆครับที่ผู้คนนั้นไม่สามารถหาคำตอบได้ด้วยซ้ำว่าเขาสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะมีเพียงแค่อัจฉริยะในโลกลูกหนังเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ การที่จะเป็นสุดยอดของสุดยอด มันไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว มันอาศัยทั้งระยะเวลาและประสบการณ์ การฝึกซ้อมที่หนัก ความผิดพลาด ความมีวินัย นั่นต่างหากครับที่ทำให้เขากลายเป็นอัจฉริยะในโลกลูกหนัง และลีโอเนล เมสซี่ก็ต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ตลอดระยะเวลาการค้าแข้งของเขา จนมาให้หล่อหลอมความอัจฉริยะที่เหนือมนุษย์ไปอีกขั้น ทำให้เขาสามารถโชว์ฟอร์มโหดต่อสายตาของคนทั้งโลกได้ จนกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกใบนี้ไปแล้ว การันตีด้วยรางวัลเหล่านี้ครับ ไฟนอลลิซิมาปี สองพันยี่สิบสอง หนึ่งสมัย เหรียญทองโอลิมปิก ปี สองพันแปด หนึ่งสมัย ฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ปี สองพันห้า หนึ่งสมัย ลาลิกาสเปน สิบ สมัย โคปาเดเล่ เจ็ด สมัย ซูเปอร์โคปาเดเอสเปนยา เจ็ด สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อีก สี่ สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สาม สมัย ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ สาม สมัย ลีกเอิงอีก หนึ่ง สมัย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โทเฟ่เดชองปิยง หนึ่ง สมัย ปี สองพันยี่สิบสอง บัลลงดอร์ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีอีก เจ็ด สมัย นักเตะแห่งปีของอาร์เจนตินาอีก สิบสี่ สมัย นักเตะแห่งปีของลาลิก้า หก สมัย ดาวซันโวลาลิก้าสเปน แปด สมัย ยูโรเปียนโกลเด้นบูท หก สมัย ฟีฟ่าเวิลด์เพลเยอร์ออฟเดอะเยียร์ หนึ่ง สมัย ปี สองพันเก้า ฟีฟ่าเดอะเบสอวอร์ด หนึ่ง สมัย ปี สองพันสิบเก้า และก็แชมป์โกปาอเมริกา รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมโคปา และดาวซันโวในรายการนี้อีกด้วย ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง ลีโอเนล เมสซี่ ได้พาอาร์เจนติน่าคว้าแชมป์บอลโลกได้สำเร็จ หลังจากที่ตัวเขาและชาวอาร์เจนไตน์รอคอยมานานถึง สามสิบหก ปี และล่าสุดเขาก็ได้คว้าแชมป์คอนคาเคฟลีกคัพกับอินเตอร์ไมอามี่พร้อมกับรางวัลดาวซันโว ลงแข่งไปเจ็ดนัด ซัดไปสิบประตู และวันที่ ยี่สิบแปด นี้ เมสซี่พร้อมจะพาอินเตอร์ไมอามี่เข้าชิง ยู เอส เอ Open Cup อีกหนึ่งถ้วย ซึ่งถ้าเมสซี่คว้าแชมป์นี้ไปได้ มันจะกลายเป็นถ้วยใบที่ สี่สิบห้า ตลอดการค้าแข่งเขาเลยทีเดียว มาร่วมเชียร์เมสซี่ไปด้วยกันกับพวกเราชาว Top Score นี่ไม่ใช่มนุษย์ แต่คือ The Ghost ของจริงและตลอดไป หากใครนะครับไม่อยากพลาดอันดับสาระและความบันเทิงของวงการฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Top Score กันด้วยนะขอรับ